ว่ารับไหวไหม ถ้ารับไม่ไหวเราก็อยู่ด้วยกันไม่ได้
ยังคิดอยู่นะเรื่องนี้ตายเลยล่ะถ้ามันไปไม่ไหวจริงๆต้องเลิกขาย
นั่นคือเสียงจากผู้ประกอบการที่กำลังจะต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายตามนโยบายพรรคเพื่อไทยที่กำลังจะเข้าบริหารประเทศ กับการประกาศขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำวันละ 300 บาทให้แก่ลูกจ้าง ผู้ประกอบการส่วนมากบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า อาจจะต้องเลิกจ้างหากเป็นเช่นนั้น
มันโอ้โหมันหลายอย่างมันค้าขายเดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนแต่ก่อนใช่ไหมมันก็ของมันก็แพงแล้วแถมเช่าที่แพงด้วยต้องหาทางแก้ไขอะไรเดี๋ยว ยังคิดอยู่นะเรื่องนี้ตายเลยล่ะก็กำลังคิดอยู่ลูก ถ้าจ้างไม่ไหวก็ กะว่าอายุมากแล้วเนาะก็ลูกก็ไม่อยากให้ขายแล้วอะไรเงี้ยก็คุยก็ต้องแยกย้ายกันอะไรเงี้ยขายพอเที่ยงคนเยอะพอบ่ายก็ไม่มีคนแล้วก็มีช่วงเย็นอีกนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยเรามาจ้างวันละ300เราก็ตายแล้ว
จ้างไม่ไหวค่ะเพราะว่าคือหนึ่งของก็แพงมาก ทุกๆอย่างของแพงหมด แต่ถ้าเรามาจ้างค่าแรง300เนี่ยมันไม่คุ้ม ถ้าจะตามนโยบายนี้เราไม่มั่นใจ ถ้าของเราถูกลงแล้วเราขายได้ดีขึ้นหรือมากขึ้นแล้วอาจจะเพิ่มเป็นส่วนตัวให้เขา
พออยู่ได้อะไรเงี้ยค่ะไม่โลภมากอะไรเงี้ยเราก็อยู่ได้ก็โอเคนะคะเพราะว่าเราซื้อใจเขาไง เราซื้อใจลูกจ้างไงเขาก็จะอยู่กับเราได้นานถ้าเราจ้างเขาถูกเงี้ย เราดูแลเขาไม่ดีเขาก็ไป
แม้ว่าการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำจะส่งผลดีกับลูกจ้าง แต่ในฐานะลูกจ้างก็รู้สึกเห็นใจกับภาระค่าใช้จ่ายที่จะต้องเพิ่มขึ้นมากจากนายจ้าง
บางครั้งเราก็ไม่เห็นใจเจ้านายบางครั้งเขาไม่สามารถที่จะให้เราได้นะคะลูกอย่างป้าเนี่ย300กินอยู่ในนี้มันโอ้โหมันสุดเกิน300แล้วลูก
เขาเพิ่มเงินให้วันละ300อะไรเงี้ยมีความรู้สึกว่า ดีเหมือนกันเราเป็น คนทำงานอย่างเงี้ยเราก็ต้องได้ค่าแรงสูงเหมือนกันเราจะก็จะมีตังค์เก็บอะไรอย่างเงี้ยบ้าง
การปรับค่าจ้างขั้นต่ำเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของลูกจ้างยังต้องอาศัยการพิจารณาอย่างรอบด้านจากหน่วยงานต่างๆ เพื่อให้ผู้ประกอบการและประชาชนได้รับผลกระทบน้อยที่สุด